สวัสดีครับอุดุทางมาหนึ่งสองสาม นี่คือการแข่งจักรยานของเด็กๆนะครับดูนะครับ ไปแล้วครับ ไปดูกันว่าใครจะชนะนะครับ ดูครับ กำลังจะกลับมา นี่ครับมีกองเชียร์นะครับดูนะครับ ดูครับ มีกองเชียร์ด้วยนะครับ ดูนะครับ คนนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ สองคนนี้ได้ที่สองนี้ได้ที่สาม เธอข้อเองอ่ะเธอเธอ กันในชนะกันกันเนี่ย โอ้อยู่ห่างอ่ะหรอโอ้กะ เอาใหม่เหรอเอาเอาใหม่ก็มา
ไม่ไม่ไม่เอาใหม่
ไม่เอาใหม่ไม่ไม่ไม่แข่งแล้วใช่ไหม แข่งไม่ไหวใช่ไหมเอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยังเอาหนึ่งสองสามไป กูเข้าเลยกูเข้าเลย ดูกันว่าใครจะชนะนะครับ มีกองเชียร์ส่งเสียเชียร์นะครับดูนะครับ ดูนะครับกลับมาแล้วนะครับ อาจีเล็กคนแรกอาจีคนแรกกันในชนะไม่ได้ อันนี้ผูในชนะไม่ได้เบอร์ห้าตรงเบอร์ห้าเลย โซลุนนะครับก็เลยแพ้นะครับ งั้นไม่หรอโซลุนไม่ได้หรอ อาจีเล็กคนนะเนาะ อาตาอาตาสุดหล่อ อาตาสุดหล่อเนาะอันนี้ผูสุดหล่อเนาะ ก็ตาจี น้องเลชิเลชิเรีย อายชนะก็กวนนี่น้องหยาง พี่มีมาเก็บเพื่อนยังจี น้องหยางยชนะยังจีเงี้ยไหมเงี้ยไหม อาเจ๊ควายนะเนาะ
อันที่สอง
อันนี้สอง
อันที่สอง
ฮะ
อันที่สอง
อ๋ออันที่สองอ๋อ น่าหนอแล้วหนอแล้ว
ไอ้ยะ
ฮะ
นภัส
นภัสละขั้วจีเน่ใจเนาะหอจีเน่ใจเลย ไม่เน่เน่ใจ ดูครับมาแล้วนะครับ ขี้โกนไม่ได้แพ้งอ่ะเธอนะเงี้ยไหมเงี้ยไหม ขี้โกนไม่ได้แพ้งอ่ะเธอเนาะ นี่ น้องมาแข่งล่ะน้องมาแข่ง ไปแข่งไหม <laughs> มาแข่งเนาะแข่งเชื่อเดี๋ยวนี้แข่งเชื่อ เดี๋ยวนี้แข่งเลย ชนะในพี่ฮอ
来，
เดินในแข่งในชนะพี่ฮอ น้องมาแข่งอ่ะ มันพาแข่งมาฮะ
别别松啊，别别松。
เออ มาพาแข่งมาเนาะ
行吗？
แข่งอ่ะกันในแข่งเลยป่ะ
เพื่อนนี่คือว่า ไอ้ที่สอง
อายอชนะก็กูเนี่ยเย่อดีสองเนี่ย
我们承担那个。
น้องมาชนะเนี่ยล่ะอายอน้องมาชนะเนี่ยล่ะ
มางั้นจะ
น้องยอมาชนะเนี่ยพา
งั้นจะแพ้เหรอ
น้องยอสเพ เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ชนะเนี่ยเหรอ
ไปเร็ว
มาพาแข่งมาเนาะเอ้ยงอะไรเอ้ยงอ่ะ
ไปเร็วเออเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามโอ้ยขี้โกง
แล้วก็จินเลียชนะไหมก็จินเลียชนะไหมอะไรมึงงะเลย มาพัดเชียร์มาบ่มาพัดเชียร์มา
ไม่เชียร์
ไม่เชียร์แล้ว เชียร์ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ทำไม
ฮะ
ทำไม อาตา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 
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มาแล้ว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 โอ้
ตามมือตามมือ
เสมอใช่ไหม
เออ
ครั้งนี้เสมอเนาะ จะแข่งอีกไหม
เหลือแค่นี้
อ่าพอแล้วใช่ไหมอืม
ว้าเจ๊ เออเลย
เอ้ไปแล้ว
นู่นเขาไปแล้ว
อดีศรไปแล้วไหนอดีศรชนะแล้ว
ตายดิคอ
อืมอดีศรชนะแล้วใช่ไหม
เฮ้ยนี่นี่อันนี้อันนี้ให้ไป
อดีศรชนะแล้ว
อันนี้เขาจะพัก
จะจีมาเนาะ จีไหน在嘞
ไหนเนี่ย
没奶奶在要看面呢。
ขี้โกง พี่
谁撇？帅酱，你也帅酱。
เอ้ตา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 เออเออไปได้อันที่สอง เออสอง
โอ้โหดูบัดเจียงอ่ะโอ้ยห่างอ่ะ去哦。
แล้วแล้วแล้วเข็มมาเดียวชั่ว เออแข่งก็มาเนี่ย
อดีสอนเนี่ย有ชนะกับกูเนี่ยเจ้น้องมา
แน่ หนึ่ง
งั้นแม่น้องเนี่ยมาเลยอดีสอนน้องเนี่ยมาจีเล็กแควเนาะไอ้แบง
ไอ้แบ๊ะ
ไอ้แบงสุหล่อเหรอโอ้
พี่ทำไม
เอ๊ะแข่งมาแข่งมา
ดู小象，
อายุอายุแต่อายุแต่แข่งมาเยอะอะ
大大那那你把你来了呢？
ฮะ เอ้ยก็ชนะไม่ได้อายุอายุที่พ่อแม่ชนะไม่เอ้เนี่ยชนะแล้ว อดีสอนชนะแล้ว
นู่นมีมาอีกหนึ่งคน
ใช่ไหม เอออดีสองชนะแล้ว โอ้ปล่อยมือก็ได้ด้วยโอ้โห
ก็ผมได้ไปมือหนึ่งข้างสิแล้วก็อันนี้อาซ่องอันดีจังเลย
โอ้
นี่นี่มืออันนี้สองอันนี้สองใกล้ๆนี่กลับมา มันตัวเอง นี่ก็
เอ้กรรมการเดี๋ยวยังกรรมการ หนึ่งสองสามคือมันเนี่ยอยู่กรรมการ
กูกูกูก็ดิเนอะ
เอ้กรรมการมาถึงแล้ว
อันนี้สองไป
เอ้อายุเดี๋ยวชนะเยอะเอาอยู่ห่างอ่ะอยู่ห่าง พอเดี๋ยวเดี๋ยวเทพยังอ่ะตรงนั้นนะใช่
จะละอาจารย์จะต่อ
这，
我吃的，
侬吃那面侬比人家头啊咯，侬不管啦。
然后就就全部。
哈哈，侬比那劲比那。
哎，还有条，
哈哈。
哎哎，
你这真啥？啊？
那个多没？
啊？
还皮多那个。
哈哈哈！啊，出多那么喏。
那，还有我我哪那个？罗军，妈妈多少钱？罗军多。阿哥，来打你！我们要好多。
去要。
懂啊。我看来了。